ค่ะพีเปอร์เจคุณแม่คุณแม่ค่ะแม่ค่ะก็ให้มีความสุขนะคะให้มีความสุขแม่ค่ะ happy birthday to you ขอบคุณค mm ่ะเปิดไฟเลยค่ะลูกบักกี้กับเอ่าอ่าวัะคะขอบคุณ ควาอในการมันแม่ค่ะเนี่ยค่ะขอบคุณนะคะลูกขอให้เนืสุขภาพแข็งแรงนะคะเป็นเด็กดีนะคะไม่ดื้อไม่โซนนะคะตั้งใจเรียนหนังสือนะลูกนะโอเคเชื่อฟังพ่อกับกแม่นะคะขอบคุณค่ะการสวิมมากเลยค่ะหมอแจ็คสองดวงค่ะมากอดหน่อยกอดหน่อย yeah <laughs> Happy birthday to you. Happy birthday, happy birthday, happy birthday to you. Happy birthday.